ตัวสัญญาตัวตัว
มาได้พอดีเลยพอดีใช่ไหมเนี่ย
มีกี่แผ่น
ไม่ใช่ไม่ใช่
สองแผ่นหนึ่งสองสามสี่ห้า
จำไม่ได้ก็แล้วกันจำถุงให้ได้
หนึ่งหนึ่งอยู่ฝั่ง ฝั่งซ้ายมือพี่ หนึ่งอยู่ซ้ายมือพี่
เออเออเอาเอาเอาวางคนจะได้จำไป
เรียงให้ดีนะ ใส่เดือด
ตาถึงจริงๆนะหนอนเนี่ย
หนังคมมั้งเนี่ย ตรงนี้ตรงกลาง
สาดน้ำนะคะ
ตรงกลางไหนครับ
สาดน้ำนะคะ
อยู่ในสามแสน
เอาเราโอเคค่ะลงไปที่จากครับผม
เอาไม่เต็มด้วย
ไหน
หนักเลยนะพี่ ทองทองไม่เต็มบาทเลยห้าสิบตังค์
คู่กันรุ่นนี้สี่องค์เลยเป็นสี่องค์รุ่นกัน องค์แรกนี่ว่าสังฆราชสร้างมั้ง
ผมรีบ จบแล้วผม สี่สองวา
เมืองนนท์บางเขน ซอยทีมราม ในนี้มีกรอบปลอมอยู่อัน เชื่อป่ะแล้วลูก
เขามีจับกุม นายไพบูลย์ซึ่งเขาให้ข้อมูลว่า
อยู่ที่กุ้ง มีโยมีอามีคนสี่
แต่ก็ยังดี ถ้าเก่งยีนวันไหนก็
ค่ะวันนี้ขอเรียนเชิญนะคะท่านวันนี้มีการแถลงข่าวนะคะ ทางท่านรัฐมนตรีและท่านเลขาธิการปปสแล้วก็
ให้คุณมาค้น ไอ้เครือข่ายเห็นยังเป็นเด็ก ทำไมไม่ไม่ไม่เชื่อรัฐมนตรีบ้างเลย ให้คนมาติดต่อใช่ไหม ติดต่อผมอ่ะ ไม่เคยเหรอเออ เรายังอายุน้อย เข้าใจไหม กลับเนื้อกลับตัวซะ
ข้างล่าง มีรถเขาสองคันแต่รถธรรมดาค่ะ
ไปอยู่บ้านญาติบ้านเพื่อน แล้วก็เป็นไงเครือข่ายที่มารับอ่ะ เป็นทหารเหรอ ไม่ อืม เอาอืม
คือของที่ที่เรายึดได้ ที่บ้านส่วน ตอนนี้ขยายผลที่จันทบุรีเนี่ยยังยัง